ป๊าดพี่น้อง พายุวันที่สิบแปดห้าเช้าลมแฮง แฮงก็แฮงอีหลีโลได้พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าก้าวเข้าสู่ ช่องเฮาคือเก่าพี่น้อง พายุแน่ลมเหตุแน่พี่น้อง ได้ยินว่าเขาเจ้าสิเอาศพมาฮอดบ้านมื้อนี้ ศพผู้รถตำเสียชีวิตนั่นแหละเขาเจ้าสิเอาศพมาว่าฮอดมื้อนี้ตอนบ่ายๆพู้นว่าซั่น กระทั่งพายุเข้ามาแหน่ก็ต่างเป็นลมเหตุแหน่พี่น้อง มันก็อยากประสบกันหั้นแหละเนาะ มันก็อยากมาพร้อมกันนั่นแหละ พายุกับเหตุกะ บ่าวจ่อยเคยเพชรยามมื้อเช้า หนาวพี่น้องหนาว ยอมรับเลยว่าหนาวนอนแบบป๊าดโธ่ เบิ่งเอาลมน่ะ เบิ่งเอาต้นไม้น่ะจนว่า เพิง สิบ่ได้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนมื้อนี้นะ มีแต่เราสิไปเบิ่งนักเรียนแล้วก็ ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ สิพาเขาเลิกพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อย เพิ่นบ่อันอันนั้นปานใดมันลมแบบนี้ รักษาเขายากมันลมหนาวมีแต่ ไปจักเล็กจักน้อยแล้วเราก็บอกให้นักเรียนเมือ อยู่ในเรือนนี่สิบอกก็บ่ได้ไปสิบอกว่า โรงเรียนบ่ได้เข้า มันก็สิบ่ได้เข้าคือว่าแหละพี่น้อง แม่ครูก็ไปรวมสองคนยังสองคน มีคนเสียชีวิตอีกอยู่บ้านห้วยม่วงผู้เฒ่า เสียประกันภัยอีกแล้ว หดอีกแน่เฮ้ยบ่อนผักบงน่ะมันแห้งเฮ้ย มันบ่มีฝุ่น น้ำก็บ่พอวานนี่นะ ยัง ยัง หกโมงสิครึ่งแล้ว <laughs> ตื่นสวยแล้วลมก็ลมหนาวก็หนาวอุ้ย ลุกมาพัดดังไฟเพื่อสิติดหกโมงยังลุกมา จนในกระซุกขึ้นอายแหละ มันลมหดมันก็แห้งไวเออหดผักบัวตัวข้อยบ่ได้หดวานนี่หั้นแหล้ว ผักบุ้งกินมื้อนั้นก็เอาไปเหน็บไว้หั้นเด้ไว้เก็บ กินกับตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ ลูกเพิ่นมาตื่นซ้ำแจ้งตื่นหว่างสี่โมงนี่ หาก็นอนหว่าง แม่สิลุกนี่ หาก็นอนหว่างห้าโมงครึ่งนี่เขาก็เลยตื่นสวยพี่น้องอีน้อยนะ อีเอื้อยนั่นเขานอนในห้องผู้เดียวพี่น้องมึงกว่ายังเหี่ยวใส่บอนอยู่ก็ยังอยากนอนออกแยกพ่อแยกแม่แล้วโอ้ย บ่ได้ก็ใหญ่กว่านี้อีก บอกก็บ่ฟังพี่น้อง แม่ก็เลยเข้าไปอัน เอามุ้งกวบเข้าไปกวบให้อยู่ในห้องนอนคนเดียว บ่อยากปะให้นอนคนเดียวได้พี่น้องยังน้อยโพด แต่สิเฮ็ดได้ได้ มันหลับแล้วจมออกมามันก็หายตื่นมากะ เบิ่งความลมนะ คิดเอาเสียงลมมันเข้าอยู่ในกล้องนี่มืดบ่ได้มีแดด เมื่อวานก็บ่ได้มีแดด มืดอยู่แบบซี้แหละ อ้าวเจ้าคือหดกาจะหว่านผักบ่ มักถั่วนี่ก็บ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำ หนาวพี่น้องงัวก็ ลมแท้ลมว่าเบิดคืนเลยพี่น้อง หาซ้ำอยู่งัวเราน่ะ มืดลมอีหลีอีหลอ โถ่ ป๊าดพี่น้อง อืมอืมอืม อืม เสียงตื่นแล้วได้นี่พี่น้องสิถ่ายคลิปบ่จบอีกแล้ว บัดมันมานะ เป็นหัวเป็นหัวมาโลด ประตูนี่ตีอยู่เติมเติม อืมเพราะ ตื่นแล้ว ได้ยินบ่ เอิ้นพ่อได้อบ่ได้เอิ้นแม่ได้ พ่อ เหี่ยวๆส่งกับบ่นุ่ง ตื่นพี่น้องตื่น ตื่นมากะเสาะ ลมแฮงอีหลีเอฟไปเก็บไว้ดีๆเด้อสังกะสีน่ะบ่ได้อยู่ได้หั่นน่ะ พดมาให้หยังควายหมดแดงน่ะป้อพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้โหอันตรายพี่น้อง อืม อยู่บ้านคือสิบ่ลมปานนี้ดอก เอาน้ำซอกน่ะไปหดหนี้บาทเดียว เฮ็ดได้ หนาวบ่ หนาวบ่ เฮ็ดได้ โอ้ยเสียประกันภัยอีกเลยพี่น้องเอ้ยเขาประกันภัยอยู่บ้านให้ม่วงแน่ เสียประกันภัยอีกแล้วเออ แต่จอยไปแปลงอีกแล้ว ลมหนาวพี่น้อง อ้าตัวเยือกเย็นจังเลยลมตีมาเถินเถิน ตีมาแบบโอ้ยสุดยอดเลย เบิ่งเอาความมืด สิบังให้เป็ดแด่นะเออ จะน้อยจะน้อยจะน้อยแม่ช่วยข่าวขึ้นมาให้เด้อให้เด้อ เออเออสิช่วยแล้วนี่ขึ้นมาโลด เพื่อเจ้าหันเพิ่นนี่เก็บขึ้นมาโลดเครื่องของนะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดกินหนู หนูหนู หนูผูกหนูหนูโคกหนูดงเพิ่นซื้อมาตั้งแต่บ่อนไปเฮ็ดเวียก หนาวเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ ลมนะฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ลมเหตุลมข่าวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยลมพายุแน่หลายลม ประสบประสบกันเนาะคันบ่มีเหตุพายุก็บ่มา คันพายุบ่มาเหตุก็บ่มาคือกันพี่น้องเคียงคู่กันในระหว่างเหตุกับพายุ อุกอั่งพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปใหม่ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวไปช่วยข่าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเตรียม ตัวเตรียมการเตรียมงานก่อนพี่น้องไปแล้ว